สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Reviewwa Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำโปรนะครับผมเกี่ยวกับ dtac Go No Limit นะครับสำหรับคนที่ย้ายค่ายออนไลน์เนี่ยมา dtac เท่านั้น ซึ่งเขาจะมีแพ็กเกจเนี่ยอินเทอร์เน็ต สิบ เมกเนี่ยไม่ลดสปีด แล้วก็ไม่อั้น แถมโทรฟรีในเครือข่ายอีกนะครับผมนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยแพ็กเกจของเขาเนี่ยเริ่มต้นที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับสำหรับโปรรายเดือนนะครับ ทีนี้เนี่ยรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับ dtac Go No Limit นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามอันนะครับผมนะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยตั้งแต่แพ็กเกจเนี่ยราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คุณจะได้อินเทอร์เน็ตเนี่ย Unlimit นะครับผมนะในแต่ว่า Limit Speed อยู่ที่ สิบ เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็โทรได้ทุกเครือข่ายเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ นาที แต่ว่าโทรใน dtac เนี่ยฟรีนะครับ ครั้งละ สามสิบ นาทีนะครับ ก็ราคานี้เนี่ยรวม แวต แล้วก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมนะ ต้องบอกว่าเป็นโปรที่ถามว่าคุ้มไหมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม เพราะว่าบางทีเนี่ยบางจริงแล้วเนี่ยมันมีโปรที่สำหรับย้ายค่ายที่เป็นเน็ตไม่ลดสปีดสำหรับ สิบ เมกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นในส่วนของเติมเงินนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของรายเดือนนะครับ ส่วนอีกอันนึงถ้าคุณคิดว่าเน็ต สิบ เมกเนี่ยเน็ตขนาดเน็ตเน็ตขนาดความเร็ว สิบ เมกเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ ก็มีสูงขึ้นมาเป็นเน็ต ยี่สิบ เมกะบิต per sec นะครับ ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ รวม แวต แล้วก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถโทรได้ทุกเครือข่ายเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย นาทีนะครับ แล้วก็โทรฟรีใน dtac เนี่ยอยู่ที่ สาม ครั้งละ สามสิบ นาทีนะครับผมนะ โดยที่ไม่มีข้อจำกัดนะครับ อันนี้เนี่ยได้เน็ต ยี่สิบ เมกนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับผมก็คือเป็นเน็ตไม่ Unlimit Speed นะครับผมแต่เป็น สี่จี นะครับ ยังไม่เป็น ห้าจี นะครับ ตรงนี้เนี่ยค่าบริการอยู่ที่ หกเก้าเก้า นะครับ ส่วนถ้ารวม แวต แล้วก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ย เจ็ดร้อย นาทีนะครับ แต่อันนี้เนี่ยไม่มีโทรฟรีใน dtac นะครับ เพราะว่าเขาถือว่าเขาให้เน็ต Unlimit แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้นนะครับผมนะ ก็คุณสามารถที่จะกดปุ่มที่ย้ายค่ายตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ซึ่งเจ้าตัวโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยคุณสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาถึง สามสิบเอ็ด มีนา หกสาม นะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปสั้นๆคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ